ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ดูมะม่วง แต่วันหลังจะเอาน้ำจิ้ม มาจิ้มที่ต้นนะคะ ดูนะคะ ดกมากนะคะ แก้วขมิ้นนะคะ กินไม่ได้นะคะ ติดแมสนะคะ
สูงอยู่สูงนะคะ มะม่วงน้อยนะคะ ของที่ใต้มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ ของที่ใต้จะเป็นมะม่วงเบา อันนี้อีสานจะเป็นมะม่วงน้อยนะคะ มีใครรู้จักบ้างคะ อันนี้ต้นอะไรคะท่านผู้ชม อันนี้ลูกอะไรคะท่านผู้ชม อันนี้ก็อยู่หลังบ้านนะคะ รอให้มันสุกก่อน อันนี้มันสุกแล้วนี่ นี่บางอันมันก็ดำ นี่นะคะ นี่ ลูกอะไรคะ มันดำนะ นี่ต้นกระท้อน สะ หาหน่อไม้กัน ไม่มีหน่อไม้ อันนี้บักหวดขานะคะ ไม่รู้ภาษา กลางเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ลูกว่านะคะ ลูกว่าอีกอันหนึ่ง อันนี้บักหวดขาค่ะ ไม่อยากกิน อันนี้ก็อินทผลัม แต่แบบเพาะเมล็ดนะคะ มัน กินสด ไม่ได้ มันต้องรอกินแห้ง ก็เลยปล่อยไม่สนใจเอาทำเอามัน สะเดา โอ้ย เก็บยอดสะเดาไป อันนี้พุทราเปรี้ยวนะคะ ลูกเล็กๆ จิ้มพริกเกลืออร่อย ผักกระเฉดน้ำ เอาไปทำยำมาม่า อันนี้นะคะ นี่คือต้นตัวผู้นะคะ อินทผลัมนี่ดอกมันร่วงละ มันก็ต้องมีต้นผู้กับต้นเมียนะคะ มันไม่ได้มีดอกผสมอยู่ในต้นเดียว ต้นผู้ก็จะมีแค่ดอกผู้ อินทผลัมต้นผู้ อันนี้ก็ต้นกระท้อนอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นมะยมนะคะ อันนี้ก็อินทผลัมอีกต้นหนึ่ง อันนี้เพาะเมล็ด ก็เลยไม่ค่อยสนใจมันกินสดไม่ได้ อันนี้เนื้อเยื่อเม็ดจูนนะคะพันธุ์นี้ อันนี้ก็พันธุ์กินแห้งแต่ลูกมันจะใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดเลยพันธุ์นี้ มะม่วง มะแดง มดแดงแฝงมะม่วง เขียวเสวยนะคะ เยอะมาก เขียวเสวย มีหลายต้นมาก มาแล้วก็ไม่อยากกิน เราจะกินแต่เปรี้ยวๆ มะม่วงมันไม่ค่อยกิน อันนี้ต้นดอกที่มันเป็นสีม่วงๆ เอ้ย สีส้มๆนะคะ เรียกอะไรนะ ดอกอะไร ภาษาอีสานเรียกดอกจาน อันนี้อะไรน้ำดอกไม้ ต้นลิ้นจี่ นี่ก็มะม่วง มะม่วง มะม่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 10 กว่าต้น อันนี้ก็น้ำดอกไม้ นี่เขียวเสวย น้ำดอกไม้ อันนี้เขียวเสวย แรด นี่ ต้นโปรดของเราชอบกินมะม่วงแรดนะคะ แรด แรด เราชอบกินแรด แรด แรด แต่มันอยู่สูงนิดนึง ต้องปีนเอา พร้าวน้ำหอมนะคะ เมื่อกี้ก็มี เพื่อนบ้านมาขอ อันนี้ อินทผลัม เนื้อเยื่อนะคะ อันนี้ แลบ มาจากอังกฤษนะคะ เนื้อเยื่อ แต่เป็นตัวผู้นะคะ อันนั้นก็ต้นมะม่วงอีกแหละ มีแต่มะม่วง อันนั้นก็มะม่วง <laughs> เดี๋ยวจะตัดออก อันนี้มังคุด ไม่ใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้มังคุดเปล่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มังคุด เอ๊ะ เป็นลูกแล้ว มังคุดเรา อันนี้มีอยู่3ลูก นี่ลูกหนึ่ง ดูสิ มี1ลูก <laughs> มังคุดนะคะ เหลือแต่ต้นเงาะไม่มี มังคุดมันละมุดลำไย นี่ลำไยนะคะ เนี่ยพันธุ์นี้ เราเอามาจากลาว ลูก เม็ดรีบๆ ลูกใหญ่ๆ เนื้ออ้วนๆ เยอะๆเลย นี่เดี๋ยวจะได้กินแล้วเนี่ย มันโตแล้วเนี่ย อีกสัก2ปี 2ปี ข่าตะไคร้ อันนี้ผักกูด อันนี้ สั่งไว้นะคะ เนื้อเยื่อ อันนี้พันธุ์สีแดง อินทผลัม พันธุ์โคไนซี่นะคะ ต้นละ 3,000 นะคะ เป็นเนื้อเยื่อ คือเป็นต้นแม่ 100% นะคะ ไม่ต้องรอลุ้น เดี๋ยวกลับมาแล้วจะเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เพราะว่าบอกให้พ่อบอกยังไม่ต้องปลูก เอาใส่กระถางไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาทำเอง มะละกอ นึกถึงที่เยอรมันแล้วไม่ติด ตายนะคะ ใครไม่เคยเห็นล้อคะนี่ล้อสมัยเด็กๆ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ <laughs> พอใช้ ขนของไปหลังสวนหลังบ้านสวนทุเรียน <laughs> น่ารัก ผักอีเลิศค่ะผักอีเลิศ <laughs> ใบชะพูนะคะ เยอะมาก เราซื้อน้องมา ต้นละ15 ยูโรจะตายแล้วไม่ตายแล้ว อันนี้ที่บ้านนี่เต็มเลย แต่ว่า ก็ไม่สวยแต่ว่ามันจะเยอะ ก็สวยพอใช้ได้อยู่ค่ะ ถั่วก็ขึ้นไปทั่วเลยนะคะถั่ว ผักกาด มะกรูด มะเขือพวง พริก พริกพริกพริก ตรงหลังบ้านที่สวนทุเรียนก็มีพริกนะคะมีสวนพริกอยู่ ข้างหลัง มะม่วง น้ำดอกไม้ อันนี้ต้นส้ม ส้มเล็กนะ อันนี้แม่บอกว่าผักหนามนะคะ อันนี้คือผักหนามนะคะ
อีกต้นลำไยต้นนึง มันขึ้นนี่แหละ
อันนี้ผักกูดนะคะ
ผักกูด ผักกูด โอ้มันยังอยู่บ่คือไก่
แกงใส่ไก่เตี่ย
ยังไก่ตัว
มันคือบ่อนอยู่บ่จังใส่เบิ่งกันนะมันบ่เคยกินจักเทื่อมันเป็นจังใด ผักหนาม
ก็แซ่บถ้ากิน
จักแล้วเนาะบ้านนอกเนาะข่อยก็ดี
กินบ่ กินบ่สิต้มให้กินเดี๋ยว
<laughs> เด็กบ้านนอกนะบ่เคยกินเนาะ
กินสิต้มให้กินเดี๋ยวนี้กินบ่นี่
บ่
บ่อยาก
<laughs> บ่ทันได้อยาก
บ่
บ่ทันได้อยากซิม แต่ว่างามเนาะ
งาม อันนี้มันขึ้นตอกอีกก่อน มันใหญ่อีกจักหน่อยเก็บมัน
ผักหนามนะคะท่านผู้ชม
ผักน้ำนี่
มันแก้ว มันแก้วสีหยังนี่แม่ สีม่วง มันม่วงนะคะมันเทศหวานม่วงนะคะ วันนี้ ปีนต้นมะพร้าวขึ้นมา
เฮ็ดเอาอีก
<laughs> แต่ บิดบ่ หมุนหมุนหมุนบ่ โอ้ย ไม่ได้ดอก เจ้าต้องเป็นคนไทย
เออกดแล้วเด้
โอ้ยกดเลย
กดแล้ว
ท่านผู้ชม ดูนะคะจะ ปลูกมะพร้าวนะคะครั้งแรก ในชีวิตนะคะ
<laughs> อันว่าเดี๋ยวสั่นละลงมา มาผีเลย
เอาหน่วยเดียวบ่
เอาอีกหน่อยหนึ่งบ่
เอาหน่วยหนึ่งบ่
หน่วยใดก็เอาโลด มันเอายากลงซะก่อนอ้ายให้อ้ายมาเอา บ่โอ้เอาปีเก่งแท้ เอาแล้ว เออ เออ
ผลงานของเรานะคะท่านผู้ชม <laughs> สองลูก ปิดมากับมือนะคะ บิดเอาลงมาเองเลยนะคะ ต้นสูงแล้วนะคะ มันเลย มันสูงไป อันนี้หางกระรอก ปาล์มหางกระรอกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู พามาดูนี่พุ่มใหญ่มากนะคะ อันนี้ มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เยอะมาก นี่ ตอนมันสุกมันจะชมพูเต็มต้นเลย นี่กำลังเป็นดอก อุ๊ปส์ ก็พอมีลูกแล้วนะคะ เป็นดอกแล้ว เยอะมาก มะม่วงหาวมะนาวโห ก็เริ่ม เดี๋ยวจะพาไปดูนี่นะคะ อันนี้ต้นนี้10 ปี อันนี้คือต้นเนื้อเยื่อนะคะ นี่วันนี้งานที่เราจะทำคือ เดี๋ยวเราจะทำช่อมันออกมา นี่พ่อแกทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวจะดึงช่อมันออกมา มันจะแยกออกมา มาผูกกับกิ่งมัน ต้นมันสูงแล้วนะคะ นี่10 ปีแล้ว สูงมากนะ ดอกบัวหน้าบ้าน ดอกบัว สีขาว